โอเคเรามาเริ่มปลูกกันต่อเลยจ้า เอา ปลูกเลย นี่เราก็ใส่2ต้นนะคะกระถางนี้เราจะใส่2ต้นจ้าทุกคน ต้นไหนอีกเนาะต้นนึง ใส่3ต้น ใส่ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ได้3ต้น ใส่ต้นหนึ่งเล็กต้น2ต้น นะคะนี่ ดอกไม้ของเรา นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ต้นกระถางใหญ่เนาะเราก็ใส่ไป3ต้นเลย สักนิดนึง ก็เอาดินใส่นะคะ ดินใส่ให้รอบๆ ปุ๋ยเรายังไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ใส่รอบต้นไม้ของเรา เสร็จแล้วหนึ่งหลุมหนึ่งกระถางจ้า นี่จ้ะ ใจพี่น้องดู ทางนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ เรามาเริ่มปลูกอีกกระถางสองกระถางนี้กันต่อนะจ๊ะเนาะว่าจะเอาลูกต้นไหนลงดี นี่ สีแดงสดใสมากเลยค่ะ อ้าวต้นคือเอียงกระเทเล่จังซี่เนาะปะนี้ หักเลยเหรอ บอกว่าหักนะลูก โอ้เน่โอ้เน่ ใส่แล้วได้แล้วหนึ่งต้น เหลืออีกหนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นเราจะใส่ต้นไหนดีตะวันแล้วกัน ต้นเล็กต้นใหญ่คละกันไปเนาะ ดอกทานตะวันนะจ้า ดอกทานตะวันไปหนึ่งต้น เหลืออีกหนึ่งช่อง ดอกอะไรดี ดอกอันนี้แล้วกัน เนาะ มันเล็กเนาะนี่ หนึ่งช่องสีแดง สีแดง ทำหลุมก่อน หลุมยังไม่ลึกพอ โอเค โอ้ทำไมเหี่ยวแล้วลูกเอ้ย ปลูกเสร็จแล้วก็สวย โอ้ยกิ่งหักเลยหนึ่งกิ่ง แย่เลย หักหนึ่งช่อนะจ๊ะ ทีนี้เราตรงนี้เราก็เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง นี่จ้ะจะให้ทุกคนดู นี่จ้ะ มาทางนี้ นี่จ้ะ โอ้ย หักเลย หักเลยพ่อโอเค รู้สึกจะเบียดกันจัง เบียดก็ไม่เป็นไร ปลูกได้อยู่แล้ว ต้นไปเลยนะคะ ก็เติมดินเข้าไป เพิ่มดินเข้าไปเยอะๆเนาะ จะได้ พยุงต้นไม่ให้ล้ม กดไปนิดนึง โอเคกระถางนี้เราก็เสร็จแล้ว นี่กระถางสุดท้ายจ้ะนี่ กระถางใหญ่ เนาะ ดูซิเราจะใส่อะไรได้บ้าง ใหญ่ก็เหลือ ทานตะวันแคระ แล้วก็อันนี้ ดอกสี มีสองสีเนาะสวย ใส่กับพริกนี่แหละ พริกหยวกของเรา ลงด้วยกันไปเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มือใหม่ ทำไปก่อน มือใหม่มือใหม่จ้า ตรงนี้เหมือนจะเอาออกยากโอ้ไม่ยาก นี่ ปลูกไปเลย เล็มกิ่งข้างล่างออกนะคะใบข้างล่างที่มันหัก แล้วก็ใส่ไปในนี้เลย แล้วก็จะได้เป็นปุ๋ยเดี๋ยวจะเอา EM มารดเนาะ น้ำซาวข้าว EM ทำเป็นปุ๋ยมารด พอมี EM มีผง EM มาจากเมืองไทยนะคะ ซื้อมาด้วย ผง EM มาจากเมืองไทย โอ้ยรากออกเยอะ รากออกเต็มรูเลย เต็มตูดเลย นี่ก็ดึงออกยาก รากทะลุก้นกระถาง นี่ โอเค เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะที่เราปลูกใหม่เนาะ ทานตะวันแคระแล้วก็ดอกอะไรไม่รู้ <laughs> ปลูกกับพริกหยวกไปเลย นี่ค่ะอีกสองกระถางนะคะ อีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็มากระถางใหญ่ตรงนี้จ้ะ นี่ค่ะดอกไม้ของเรา ปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคน